บ่ฮักกะอย่าแต่ว่าอ้ายยังคิดฮอด ถึงฮักสองเฮาสิจอด ปานรถเบิดน้ำมัน บ่อยากหนีความจริง กับฮักสองเฮามื้อนั้น จากเพื่อนกลายเป็นความสัมพันธ์ ใจอ้ายนั้นมันแนบ
การหักเหของแสงคืออะไรนะ ไปพวกเรามาทำการทดลองกันเถอะ
ปรารถนา ให้เจ้ามาคอยเอาใจใส่ ฮู้อยู่ว่าไผเป็นไผ เก็บไว้ในใจ
ครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองการหักเหของแสงนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. แก้วน้ำใส 1 ใบ 2. หลอดน้ำ 1 อัน 3. น้ำสะอาด 1 ขวดครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการทดลองนะคะ ขั้นแรกค่ะนำหลอดใส่แก้วน้ำใสนะคะ สังเกตดูนะคะ หลอดจะยังคงเป็นแท่งตรงนะคะ ขั้นต่อไปคือเทน้ำลงไปนะคะ ประมาณเกือบครึ่งแก้วนะคะ สังเกตดูค่ะ หลอดจะไม่เป็นเส้นตรงนะคะ จากปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์การหักเหของแสงค่ะ
คันน้องสิว่าอ้ายนี้บ่ดีจักอย่าง เป็นเหตุผล
บีเกอร์ขนาด 100 มิลลิลิตรครับ 2. บีเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร 3. น้ำมันพืชครับ
อันดับแรกนำแก้วน้ำเล็กนะคะ ใส่ลงไปในแก้วน้ำใหญ่ค่ะ เราสังเกตดูเราจะยังเห็นแก้วน้ำเล็กอยู่นะคะ แล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ ให้เต็มแก้วน้ำเล็กข้างในนะคะ ก็ยังคงเห็นแก้วน้ำเล็กอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ สังเกตดูดีนะคะ เติมน้ำมันให้ท่วมแก้วน้ำนะคะ เราจะไม่สามารถเห็นแก้วน้ำเล็กได้ค่ะ จากปรากฏการณ์นี้ค่ะ ก็เรียกว่าการหักเหของแสงเช่นกันค่ะ
เอ๊ะการหักเหของแสงคืออะไรนะ
ครับเพื่อนๆสงสัยหรือเปล่าครับว่าการหักเหของแสงคืออะไร ถ้าสงสัยก็ไปอ่าน
เอ๊ะแล้วการหักเหของแสงจะแบ่งได้ยังไงนะทำไมเราถึงมองไม่เห็นแก้วน้ำใบเล็กเมื่อเราเติมน้ำมันลงไป แล้วทำไมเราจึงสามารถมองเห็นแก้วน้ำใบใสได้คะ
เพื่อนๆสงสัยหรือเปล่าคะว่าตัวกลางแต่ละชนิดจะเกิดการหักเหเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร หรือเหมือนกันหรือไม่ ถ้าสงสัยไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
ครับสาเหตุที่เรามองเห็นแก้วน้ำใบใสนี้ได้ เพราะว่าแก้วน้ำใบใสไม่มีความหักเหของแสงนะครับ
เมื่อเราเทน้ำมันลงไปในแก้ว จะเกิดการหักเห ที่ไม่เท่าเทียมกัน เราจึงไม่สามารถมองเห็นแก้วน้ำใบเล็กที่อยู่ในน้ำมันได้ค่ะ
ทดลองก็ทำให้เราทราบแล้วว่าการหักเหของแสงคืออะไร การหักเหของแสงมีกี่ประเภท เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ ครับพวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ